สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ผมชื่อตะ Channel นะครับ ก็ละครั้งหนึ่ง อ๋อ ลืมไป วันนี้ผมจะมาเล่านิทานเรื่องเด็กน้อยขี้แยนะครับ
ปี๊ดคนนี้นะครับ คือเด็กขี้แย ต่อ
กระครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กน้อยขี้แยคนหนึ่ง
ปื๊ดก็คนนี้อีกนั่นแหละ
กำลังเล่นโทรศัพท์อยู่นะครับ
ปื๊ดก็ไอคนนี้อีกนั่นแหละ
แล้วเขาก็ เล่นเกมปลาอยู่นะครับ เล่นไปมาตาย ถ้าเกิดเขาโดนใครแย่งก็จะร้องไห้ร้องไห้ขี้แย
ไอคนนี้อีกนั่นแหละครับ นี่นี่นี่ดูหน้ามันดีๆ ไอคนเนี้ยเป็นเด็กขี้แยนะครับ
หน้าตาจะหล่อไหมครับ
ไหนดูซิหล่อไม่หล่อ มันชื่อโตโน่ใช่ไหม ดูดูดิหน้ายังกับผีบ้าเลย
แล้วเขาก็ ชื่อว่าโตโน่ขี้แยนะครับ
ปี๊ด ไม่สน
ไม่สน แสดงว่าเขาห่วงเกมมากกว่ากล้องนะครับ จบแล้วครับ ขอบคุณครับ
แล้วคนข้างๆอะทำอะไรเคี้ยวงับงับงับ มาทำอะไร
มามาแล้วมี
ฮะ
พ่อมดตัวหนึ่งขี่บินบินบินไปแล้วก็เจอปลาสลับผมปลาสลับแล้วก็ตัวโตอืมอืมอืมแล้วก็ตัวปากเป็น
มั่มเสียงดัง
แล้วก็เป็น
มั่มเสียงดัง
ตัว
มาเปิดมาเปิดเสียง
ตั
อย่างไร
ว
จบเพอะจบเพอะรำคาญละ
ตัวพ่อโจครับ
ฮะ
พ่อโจครับ
บ้าละ
ชื่อแล้วก็ตัวหมี